เรามาลงรายละเอียดนิดนึงของตัวสารที่เป็นสารสี หลายคนคงคงเคยได้ยินว่าแคโรทีน สารสีส้มที่มันจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ หรือว่าแอนโทไซยานินคืออะไรนะครับ เราจะมาพูดกันเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ แคโรทีนนะครับหรือว่าแคโรทีนอยด์นะครับเป็นรงขาววัตถุสีเหลืองส้มหรือแดงส้มนะครับพบในทั่วไปของพืชและสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะครับทำงานร่วมกันกับคลอโรฟิลล์นะครับซึ่งเป็นรงขวัตถุสีเขียวนะครับทำหน้าที่ดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์เพื่อการสังเคราะห์แสงและช่วยการเจริญเติบโตของพืชนะครับและป้องกันอันตรายจากแสงแดดหากร่างกายได้รับสารนี้ติดต่อกันเป็นเวลาสองสัปดาห์ขึ้นไปก็จะเกิดการสะสมนะครับและทำให้ตับทำงานหนักนะครับเนื่องจากตับต้องขับสารแคโรทีนนะครับหรือแคโรทีนอยด์ออกจากร่างกายอยู่ตลอดเวลานะครับและทำให้ผิวเปลี่ยนเป็นสีเหลืองส้มโดยเฉพาะที่ฝ่ามือและฝ่าเท้านะครับเมื่อเราได้กินพวกแครอทหรืออะไรที่เป็นสีส้มที่ทุกคนเคยกินนะฮะก็ทำให้ตัวผิวเป็นสีส้มสีเหลืองนะฮะแคโรทีนอยด์บริสุทธิ์จะเป็นมีผลึกเป็นสีแดงทับทิมนะครับไม่ละลายในน้ำแต่ละลายในตัวทำละลายอินทรีย์นะครับแคโรทีนจะถูกออกซิไดซ์ได้ง่ายโดยออกซิเจนในอากาศแหล่งธรรมชาติของแคโรทีนได้แก่พืชที่มีสีส้มเหลืองเช่น ฟักทองแครอทโดยแคโรทีนจะมีบทบาทสำคัญที่เป็นรงควัตถุเม็ดสีในการสังเคราะห์แสงและป้องกันเซลล์จากการเสียสภาพเนื่องจากแสงนะครับแคโรทีนอยด์แบ่งกันเป็นสองกลุ่มย่อยด้วยกันนะครับคือหนึ่งแคโรทีนซึ่งเป็นสีส้มสีแดงหรือสีเหลืองนะครับเป็นสายยาวของไฮโดรคาร์บอนนะครับส่วนอีกอันหนึ่งคือแซนโทฟิลนะครับแซนโทฟิลมีสีเหลืองส้มนะครับเป็นสายยาวของไฮโดรคาร์บอนที่มีออกซิเจนออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะครับซึ่งแซนโทฟิลมีหลายระดับขึ้นอยู่กับออกซิเดชันของโมเลกุลนะครับแคโรทีนอยด์ในสารอาหารธรรมชาติมีประมาณหกร้อยชนิดนะครับที่พบมากมีหกชนิดด้วยกันนะครับคือหนึ่งอัลฟาแคโรทีนนะครับอัลฟาแคโรทีนร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ได้นะครับเพื่อไปใช้ไอ้พวกนี้มาจากแครอทฟักทองนะครับมีสารอัลฟาแคโรทีนสามารถลดขนาดของเนื้องอกในสัตว์ได้ชัดเจนและยังมีประสิทธิภาพมากกว่าเบต้าแคโรทีนถึงสิบเท่านะครับในการปกป้องดวงตาตับเนื้อเยื่อปอดนะครับแล้วก็จากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระนะครับสองเบต้าแคโรทีนนะครับจะเป็นแคโรทีนที่เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ เช่นกันนะครับหรือเราเรียกว่าโปรวิตามิน เอ เมื่อเมื่อเมื่อเบต้าแคโรทีนแตกตัวนะครับก็จะได้เป็นวิตามิน เอ ซึ่งปฏิกิริยานี้เกิดขึ้นในตับนะครับสารอาหารประเภทนี้นะครับเป็นผักและผลไม้ได้แก่ผักที่มีสีเขียวเข้มและผลไม้ที่มีสีเหลืองส้มเช่นผักหวานผักตำลึงผักกวางตุ้งผักบุ้งจีนชะอมฟักทองมะม่วงสุกมะละกอสุกมะเขือเทศสุกแตงไทยและอะโวคาโดนะครับมีเบต้าแคโรทีนปริมาณเบต้าแคโรทีนจะลดลงได้จากการประกอบอาหารเช่นต้มหรือนึ่งนะครับผัดที่มีความร้อนสูงๆนะครับเบต้าแคโรทีนสลายตัวไปนะครับสามนะครับหรือคริปโตคริปโตแคนซีนนะครับคริปโตแคนซีนพบมากในลูกพีชมะละกอและส้มนะครับคริปโตแคนซีนจะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ เช่นกันนะครับในยามที่ร่างกายต้องการมีการศึกษาเปรียบเทียบระดับแคโรทีนนะครับในเลือดของผู้หญิงที่เป็นมะเร็งปากมดลูกกับผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นเพราะว่าผู้หญิงที่ไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีคริปโตแคนซีนในเลือดสูงอย่างมีนัยสำคัญนะครับดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าคริปโตแคนซีนอาจช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งชนิดนี้ได้นะครับและการสูบบุหรี่ จะทำให้ระดับของคริปโตแคนซินนั้นต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นพอเขาลองเปรียบเทียบแล้วสำหรับผู้ที่ไม่สูบบุหรี่กับผู้สูบบุหรี่นะครับอ่าคริปโตแคนซินมีปริมาณที่แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะครับสี่นะครับคือไลโคฟินนะครับไลโคฟินพบมากในธรรมชาติในผักผลไม้ที่มีสีแดงหรือสีชมพูเช่นมะเขือเทศแตงโมเกรปฟรุตสีชมพูนะครับฝรั่งไส้แดงเป็นต้นนะครับมีบทบาทสำคัญต่อการสังเคราะห์แสงของพืชรวมถึงสิ่งมีชีวิตขั้นต่ำนะครับเช่นชั้นต่ำเช่นสาหร่ายราแบคทีเรียนะครับเป็นสารตั้งต้นสำหรับสำคัญทางชีวภาพนะครับเพื่อการสังเคราะห์แสงในกลุ่มของแคโรทีนอยด์ชนิดอื่นเช่นเบต้าแคโรทีนหรือว่าแซนโทฟิลเป็นต้นนะครับต่อไปอีกสองประเภทครับผมประเภทที่ห้านะครับเรียกว่าลูทีนนะครับลูทินนะครับพบมากในผักโขม กระหล่ำใบนะครับแล้วก็ดอกดาวเรืองนะครับไม่มีคุณสมบัติเป็นโปรวิตามิน เอ นะครับถ้าลูทินเนี่ยนะครับเหมือนกับเหมือนกับอันก่อนหน้านี้นะครับแต่มีคุณสมบัติเพื่อเพื่อเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่น่าประทับใจมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณประโยชน์ในการป้องกันดวงตาว่าลูทีนนะครับช่วยจัดการกับอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นจากรังสี ยู วี และเป็นอันตรายต่อดวงตาและช่วยชะลอการเสื่อมของศูนย์กลางประจัดประสาทตานะครับอันเป็นสาเหตุหนึ่งของตาบอดนะครับและสุดท้ายครับหกก็คือซีแซนทินนะครับซีแซนทีนไม่สามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ได้นะครับซึ่งมีเป็นส่วนประกอบสำคัญในจอตามีประโยชน์ในการป้องกันและรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับสายตานะครับซีแซนทีนเป็นสารที่ร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้นะครับพบมากในผักผลไม้เช่นผักโขมข้าวโพดนะครับไข่แดงพวกนี้นะครับจะมีซีแซนทีนอยู่นะครับและก็ผักที่มีสีส้มเหลืองแดงนะครับเช่นส้มฟักข้าวนะครับใช้เป็นใช้เป็นวัตถุเจือปนอาหารมีคุณสมบัติเพื่อใช้เป็นสารให้สีนะครับอันนี้ประโยชน์ของซีแทนซีแซนทีนนะครับ